นอนหลับฝันดีกันไหมครับแฟนผี พี่โดเปิดตัวได้ดีสักขนาดนี้ เล่นเอาแฟนผีหุบยิ้มแทบไม่ได้เลยทีเดียวครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk the Red อัปเดตเรื่องราวข่าวสารเคลื่อนไหว ประเด็นที่น่าสนใจของแมนยูในทุกสัปดาห์ เป็นแมตช์เปิดตัวที่สวยสดงดงามสุดๆครับสำหรับการกลับบ้านของคริสเตียโน โรนัลโด น่าเสียดายนะครับอีกแค่หนึ่งประตูเท่านั้น ถ้าพี่โดแกซัดแฮตทริกได้ การเปิดตัวในนัดนี้จะโคตร perfect สุดๆ แต่อย่างไรก็ตาม สอง ประตูก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆแล้วครับสำหรับโรนัลโด เกมนี้เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ยูไนเต็ดอาจไม่ได้เล่นดีที่สุดแต่อย่างไรก็ตาม ทัพผีแดงก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีสี่ประตูต่อหนึ่ง ทีมรู้จักที่จะเร่งจังหวะ ผ่อนจังหวะ ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาบุกอย่างเดียว และสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความเฉียบคมในการจบสกอร์จากจังหวะสุดท้าย ถึงแม้อาจจะดูเหมือนใช้โอกาสเปลืองไปบ้าง แต่ลูกยิงทั้งหมดที่พี่โดบรูโน่และเจสซี่ได้ทำไว้ ถือว่ายอดเยี่ยมทุกลูกจริงๆครับและนอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้ว ในแมตช์นี้มีประเด็นไหนให้พูดคุยกันบ้าง Talk the Red ในวันนี้จะพาแฟนผีมาเก็บตกประเด็นหลังเกมไปพร้อมๆกันครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยครับ คริสเตียโน โรนัลโด หนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการกลับมาของโรนัลโดมันมี Impact และส่งผลต่อทีมอยู่แล้ว เขาคือนักเตะที่นำพาสิ่งดีๆกลับมาสู่ทีม ทั้งในและนอกสนาม ในสนามคุณภาพฝีเท้าของโรนัลโดคงไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้วครับ แต่ในขณะที่นอกสนาม เขาก็นำพาเอาความเป็นผู้ชนะมาสู่ทีม mentality ที่ดี ส่งผลต่อห้องแต่งตัวทำให้บรรยากาศของทีมตอนนี้ดูมีความกระหายมากขึ้นอย่างชัดเจน โรนัลโดได้ลงในฐานะ สิบเอ็ด ตัวจริง และเห็นได้ชัดว่าพี่แกมีความพยายามที่ดีในหลายๆจังหวะ ในช่วงต้นเกมอาจมีเร่งจังหวะเกินไปบ้าง แต่พอเริ่มปรับจังหวะได้ทุกอย่างก็ดูลงตัวมากขึ้น สถิติของโรนัลโดอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับ เขาหาโอกาสยิงได้ทั้งหมด หก ครั้ง ตรงกรอบไป ห้า ครั้ง และเป็น สอง ประตู ตัวเลขดูเหมือนจะไม่เยอะ แต่มันสะท้อนถึงความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายในสไตล์ ซี อาร์ เซเว่น จริงๆครับการมีโรนัลโดไม่ได้ส่งผลดีแค่คุณภาพในการจบสกอร์ แต่มันจะนำมาซึ่งความหลากหลายในตำแหน่งหน้าเป้าด้วย แฟนผีลองคิดดูเล่นๆนะครับ ว่าในจังหวะที่สอง ที่พี่โดลากไปยิงเนี่ย ถ้าเป็นศูนย์หน้าอย่างคาวานี่ เขาจะสามารถสปรินต์หนีกองหลังไปยิงแบบนั้นได้หรือไม่ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่อาจมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเขาไม่ใช่กองหน้าที่มีความเร็วขนาดนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าคาวานี่ไม่เก่งนะครับ เพียงแต่สไตล์การเล่นและวิธีการเข้าทำของทั้งสอง มันมีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นนะมันส่งผลดีกับทีมเราแน่นอน เพราะเราจะมีกองหน้าระดับโลกถึงสองแบบสองสไตล์ไว้ให้โอเล่ได้เลือกใช้ เรามีโรนัลโดที่มีความแข็งแกร่งในด้านกายภาพ เล่นลูกกลางอากาศได้ดี จบสกอร์ได้เฉียบคม และยังมีคาวานี่ที่ฉลาดในการเคลื่อนที่ มีจังหวะที่ดีในการเข้าฮอส และมีสัญชาตญาณของกองหน้าที่เข้มข้น ซึ่งมันจะทำให้แฟนๆอย่างเราสบายใจได้ในตำแหน่งกองหน้าอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนยังสงสัยว่าโรนัลโดย้ายมาตอนนี้จะแก่ไปหรือเปล่านะ เขาจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากพอหรือไม่ ซึ่งผมเองก็มองว่าผลงานของโรนัลโดในนัดนี้ โดยเฉพาะจังหวะที่พี่แกสปรินต์ไปยิงประตูที่สอง ก็อาจเป็นคำตอบของคำถามนี้ได้ และเชื่อว่าแฟนๆหลายคนคิดว่านักเตะอย่างโรนัลโดยังสามารถค้าแข้งในลีกระดับสูงได้สบายๆ และนักเตะแบบโรนัลโดนี่แหละครับ จะเป็นกุญแจสำคัญของทีมทำให้แมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะไล่ล่าคว้าแชมป์และความสำเร็จอีกครั้ง ประเด็นต่อมาต้องบอกว่าคู่หูป็อกโน่ก็ยังคงฮอตต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้การที่ป็อกบาโดน drop ลงไปเล่นต่ำกว่าเดิม อยู่ในแผงมิดฟิลด์อาจทำให้คุณภาพของเขาลดลงไปบ้าง เช่นโอกาสในการเติมมายิงแถวสองที่น้อยลงไป แต่อย่างไรก็ตามคุณภาพในการทำเกม การจ่ายบอล การวางบอลยาว ยังคงเป็นอาวุธที่อันตรายของปอป็อกบาอยู่เสมอ และที่สำคัญป็อกบาแอสซิสต์อีกแล้วครับท่านผู้ชมพรีเมียร์ลีกผ่านไป สี่ นัด ตอนนี้ปอป็อกบาทำไปทั้งหมด เจ็ด แอสซิสต์ นี่อาจเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขาในสีเสื้อยูไนเต็ดก็เป็นได้ และดูเหมือนว่าตอนนี้ป็อกบาเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น แม้ว่าจะโดนจับไปเล่นในตำแหน่งและบทบาทที่เปลี่ยนไป แต่เขาก็เริ่มรักษาฟอร์มการเล่น รักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเกมเมื่อคืนป็อกบาจ่ายบอลแม่นยำถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากสำหรับมิดฟิลด์ และนอกจากนี้เขาเองก็วางบอลยาวสำเร็จไปถึง เก้า ครั้ง จ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษไป เก้า ครั้ง และทำได้ สอง แอสซิสต์ ซึ่งนี่ก็เป็นสถิติเพียงบางส่วนของป็อกบาเท่านั้น แต่ต้องยอมรับเลยว่าพอเห็นป็อกบาเล่นได้ดีแบบนี้ ก็อยากให้เขารักษามาตรฐานให้ดีต่อไปเรื่อยๆ รับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่อันตรายมากๆของแมนยูแน่นอน ส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดส วันนี้อาจไม่ใช่วันที่เขาเล่นได้ดีที่สุด แต่ก็ต้องยอมรับว่าลูกยิงของเขามันสวยสดหยดย้อยจริงๆครับ ซึ่งจังหวะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการประสานงานของเจ้าตัวกับปอป็อกบาอีกด้วย แหม่ทั้งคู่เล่นได้ดีอย่างรู้ใจกันแบบนี้ แฟนผีหลายๆคนก็คงอยากจะให้คู่นี้ค้าแข้งอยู่ที่นี่ไปอีกนานๆเลยแหละครับ และประเด็นสุดท้ายนักเตะอย่างกรีนวูดปั้นให้ดีรับรองว่ามีของดีให้ใช้ในเกมนี้นี่เราอาจไม่ได้โฟกัสที่กรีนวูดมากนัก เพราะคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นน่าจะเป็นโรนัลโด บรูโน่ หรือป็อกบา แต่ทางกรีนวูดเองยังคงพัฒนาและรักษามาตรฐานของตัวเองได้อยู่ตลอด ในจังหวะประตูแรกของโรนัลโด กรีนวูดก็เป็นนักเตะที่แฟนผียกเครดิตให้ด้วยเช่นกัน เพราะเจ้าตัวนี่แหละครับ เป็นคนยิงก่อนที่พี่โดจะซ้ำเข้าประตูไป สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้คือกรีนวูดเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่แจ้งเกิดขึ้นมา แล้วสามารถยืนอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง เจ้าหนูคนนี้รักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองได้ดีมากๆ วันไหนที่เขาฟอร์มตกหรือเล่นไม่ค่อยออก เขาก็ยังดีพอที่จะสร้างอันตรายได้ สามารถดึงตัวประกบสร้างจังหวะวูบวาบให้กับทีมได้อยู่ตลอดต้องยอมรับนะครับว่าการมาของโรนัลโดอาจทำให้บทบาทของกรีนวูดในตำแหน่งหน้าเป้าลดลง แต่ด้วยอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี เชื่อว่าให้เขาเก็บประสบการณ์ในตำแหน่งปีกขวาไปอีกสักปี สอง ปี แล้วค่อยพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวเป้า มันก็คงไม่สายเกินไป เพราะฝีเท้าของกรีนวูดสามารถพัฒนาต่อเพื่อเป็นกำลังหลักให้กับทีมยูไนเต็ดในระยะยาวได้แน่นอน ในเกมนี้เราอาจไม่สามารถใช้คำว่า perfect ได้ เรายังคงเห็นบางจุดที่ทีมต้องปรับแก้ไปในแต่ละนัด แม้ว่าจะเสียประตู แต่เราก็ได้เห็นแววดีๆจากแนวรับคู่ใหม่คู่นี้อยู่บ้าง ทั้งการอ่านเกม การเข้าสกัด และการดวลลูกกลางอากาศ อีกทั้งยังมีการเติมขึ้นไปลุ้นจังหวะเตะมุมอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาก็มีส่วนร่วมกับเกม ไม่ว่าจะเป็นดอนนี่ เจสซี่ และมาร์คซิยาล ทั้งสามคนนี้มีบทบาทพาให้ทีมได้ประตูชัย จากจังหวะยิงของเจสซี่ลินการ์ด และนี่อาจบอกได้ว่านักเตะของเราอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีต่อทีมมากๆ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะให้แฟนผีทุกคนคอยร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจทีมรักของเราไปด้วยกันนะครับ ทีมจะประสบความสำเร็จไม่ได้ ถ้าหากขาดการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากแฟนๆ เช่นเดียวกับ MUTF ของเราที่ไม่ว่าจะบินไปสักกี่รอบ แฟนๆ ก็กลับมาติดตามทุกครั้ง คอยมอบกำลังใจให้เราอยู่เสมอ ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณแฟนผีทุกท่านไว้ด้วยนะครับและวิดีโอนี้เรียบเรียงโดยพี่ชาริโตบรรยายโดยโรบิน หากแฟนผีชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ติดตามเพจของเราไว้ด้วย ทุกข่าวสารของ United เราคอยอัปเดตให้ทุกเวลา Manchester United Thailand Fan Club MUTF Community สำหรับเพื่อนๆแฟนผี เรื่องราวข่าวสารของแมนยูที่เพื่อนๆจะได้รู้ในทุกสัปดาห์ครับ